อันนี้เชียร์เลย
วันโมรักขวัญแหละ เอาด้านที่มันต้องจับอ่ะ
เพื่อนเพื่อน
ก่อน
เพื่อนเพื่อนบอกว่าเหมาเลยค่ะ เสื้อดำ
เธอว่ามันแปลกปะ
วันโมแปลกๆแล้ว
ก่อนดูทางดูทาง
วันวันว่องค่ะพอดีมี
อุ้ยขายของสุดไอ้ขวัญอยู่ไม่ได้แล้ว
วันว่องค่ะพอดีมีนักเรียนอีกคนนึงเขาอิจฉาค่ะอ่ะนักเรียนนักเรียนคนนี้เขาขี้อิจฉา
มาเจอครูพละหน่อย
อุ้ยอันเดียวเลยเหรอ
นักเรียนคนนี้เขาขี้อิจฉาค่ะ
ขวดเดียวเหรอ ถ้าขวดเดียวเหลือร้อยยี่สิบเก้าบาทนะครับ
อ้าวอยากกินใช่ไหม
นักเรียนนักเรียน
โอ้กินนะจ้าทัพพีนะตะหลิวโอ้โห นี่จะบอกเลย นี่คนคนใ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 นไลฟ์อาจจะไม่ได้กลิ่นนะคะ บอกเลยในบ้านกลิ่นแบบดีมากเลยกลิ่นหอมนะคะ ไม่ค่ะ
อาจารย์ อาจารย์ confirm ไหมคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ confirm ไหมคะ
พี่หมูทำไมเกิดมาเป็นคนตลกได้ขนาดนี้วะ
อ๋อเออใช่
พี่ปูหายใจก่อน
ไม่ฟังไปเอา ลำโพงให้หน่อยดิอยากได้ลำโพง
นี่เมื่อกี้นางสั่งเลยบอกพี่หมูไปติด
สวยอ่ะ
พี่อยากเป็นเชียร์ลีดเดอร์
ทุกคนกดกดกด อันเนี้ยผัดไทยอร่อย
นักเรียนเป็นไงบ้างคะเต้นดีไหมคะ
วันนี้วันร่วมมาเป็นอะไรครับ
คุณครู
อ๋อ
คุณครู
วันโววันโวมาทำไมคะวันโวเป็นห่วงพี่ค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวแห้ง ก๋วยเตี๋ยวแห้งไหม
ไม่เดี๋ยวเราจะทำผัดกะเพราต่อค่ะ ไม่ต้องหนีนี้
อ๋อโอเค อันนี้ก็ทำไม่ดี
มาไหมคะ
ผอกำลังมาค่ะผอรถติดค่ะ พี่ขออนุญาตนิดนึงค่ะคิว
ครูปรีชา
ลุกมานี่ ชุดที่พี่สั่งไว้นะคะ คือชุดนี้และชุดนี้คือชุดของเขาเขาใส่ไม่ได้เขาเลยนี่ชุดพี่
ใส่ได้แต่หนูแค่ไม่ชอบอ่ะ
ดูแล้วดูนะขอโทษ
มันเหมาะกับพี่หมูแล้ว
ขอโทษนะคือแบบติดไม่ได้เลยก็เลยต้องเป็นกระโปรงสั้น
เหมือนอีตุ๊ดเด็กอ่ะ ตุ๊ดเด็กที่แตกเนื้อสาวแล้วแรกมาก
บอกตรงๆนะขอบคุณแก้มบุ๋มมากเลยอ่ะเพราะตอนเด็กพี่ไม่เคยมีโอกาสแต่งหญิงเลย
ใครอยากให้ไอคิวกับเสือเปลี่ยนชุดกันบ้าง เขาอยากใส่ชุดผู้หญิงค่ะ
ไม่ได้
แล้วตอนเด็ก
ตอนเด็กไม่
ห้าแสนใจ
ตอนโตตอนเด็กเนี่ยมีแฟนเป็นผู้ชายไหม
มีเป็นผู้ชายค่ะ
แล้วอย่างผมเป็นเป็นได้ไหมครับ
มาเลย
จากหมูปกติเป็นหมูป่าทันที
โอ้ยน้องๆในไลฟ์คะ พี่พูดเลยอุ้ยอย่าเข้าข้างหลังอย่าเข้าข้างหลังลืมลืมเดี๋ยวโดนปิ้ว มัน
พอดีว่ามันดึงดูด
อย่าเข้าข้างหลัง
มันดึงดูด
นี่รุ่นพี่มองฉันอยู่เนี่ยรุ่นพี่บุ๋มมามองฉันอยู่
นี่เข้ามาใหม่ก็ทำตัวแบบนี้เลยเหรอ
ไม่อยากย่อเดี๋ยวเห็น
มันเรียกอินเตอร์เข้าไปแล้ว มันเรียกอินเตอร์
วิมาแล้วมาแล้วพออมาแล้วพอมาแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไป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 
ซูมซูมซูม
ไปซูมสิอุ้ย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 
จะพาพับ
แล้วพี่พีทขับรถเลยเพราะเห็นจุกชมพูตกใจ
กลับเลยใส่กลับเลย
ไปไปตามตามเพื่อนเพื่อนดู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 
ไม่ไม่เพื่อนกำลังเพื่อน